สวัสดีครับ Corel Video Studio วันนี้นะครับ จะมาแก้ปัญหาสำหรับคนที่ต้องการเพิ่ม Timeline ตรงนี้ครับ อยากได้เส้นเพิ่ม พอดีว่ามีไฟล์เยอะ มีรูปภาพ มีโลโก้เยอะ อยากวางมากขึ้น ซ้อนกันมากขึ้น ทำยังไงนะครับ เอาเมาส์วางตรงไหนก็ได้ในบริเวณ Timeline และคลิกขวาครับ เลือก Track Manager ครับ มาแล้วที่ท่านต้องการมาแล้วครับ อยากได้เส้นไหน เส้นวิดีโอหลักได้อันเดียว วิดีโอรอง อยากเพิ่มสักเอาสักห้าเส้นกันแล้วกัน ข้อความมาได้แค่สอง เสียงเพลงเพิ่มได้ไหม เพียบครับ ก็เอาไปผมเพิ่มเล่นๆสักสี่เส้นแล้วกัน กดโอเค ได้บริเวณแถบที่วางเนี้ยเพิ่มขึ้นอีกหลายชั้นนะครับ ก็ท่านอยากวางอะไรท่านก็เอาเลยครับ นี้ ปัญหาของท่านจะหมดไปนะครับ ท่านวางเต็มที่เลยครับ เห็นไหมครับ รูปภาพก็วางได้นะ เต็มที่ครับ เรียบร้อยครับ การเพิ่ม Track จบครับ